สวัสดีครับแฟนฮานอยและแนวทางฮานอย วันนี้ครับผมวันที่ยี่สิบหกเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวทางฮานอยวันนี้จะไปทางไหนไปชมกันครับผม เลขวิ่งวันนี้มี สามกับห้า หลักสามคู่แรก สามศูนย์ หลักสามคู่สอง สามสอง หลักสามคู่สาม สามสี่ หลักสามคู่สี่ สามเจ็ด หลักสามคู่ห้า สามแปด ต่อไปหลักห้าคู่แรกห้าศูนย์ หลักห้าคู่สอง ห้าสอง หลักห้าคู่สามห้าสี่ หลักห้าคู่สี่ ห้าเจ็ด หลักห้าคู่ห้า ห้าแปด ต่อไปตัวกัน หลักสาม สามสาม ต่อไปตัวกันหลักห้า ห้าห้า ขอบคุณครับที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม